คนไทยเราโชคดี ไม่เพียงแต่เรามีพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ หากเรายังมีพระราชินีที่ทรงรักและทรงเมตตาดูแลเรามาตลอดตราบจนทุกวันนี้ นับตั้งแต่ได้ทรงอภิเษกสมรสเป็นคู่พระบารมีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ทรงงานเสริมเป็นหนึ่งเดียวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะงานด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ และป่าต้นน้ำลำธาร ที่พระองค์ทรงตระหนักว่าเป็นปัญหาหลักที่เกี่ยวข้องกับอีกหลายปัญหา ทรงมีพระราชปณิธานที่แน่วแน่ ดังที่ได้มีพระราชดำรัสไว้ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระราชปณิธานที่มุ่งมั่นของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ เพื่อให้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร เป็นแหล่งอาหาร ฟื้นคืนวัฏจักรแห่งธรรมชาติที่วิกฤต ให้คืนกลับสู่ความสมดุล ทรงเห็นความสำคัญของการปลูกฟื้นคืนพื้นที่ป่าที่ต้องดำเนินการอย่างบูรณาการ นอกจากพระราชปณิธานที่มุ่งมั่นในการรักษาและฟื้นฟูป่าแล้ว ยังทรงตระหนักถึงภัยอันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงไปของสมดุลแห่งธรรมชาติ จึงได้เตือนให้ราษฎรทุกคน ตระหนักถึงความสำคัญของป่าไม้ ว่าไม่ควรตัดไม้ทำลายป่า ควรที่จะอนุรักษ์ไว้ และใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ตลอดเวลาที่ยาวนาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้แก้ไขและเยียวยา บำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้แก่ราษฎรของพระองค์ จนถึงต้นเหตุแห่งปัญหา ทำให้สมดุลแห่งธรรมชาติ ป่าไม้และแหล่งน้ำ ยังคงความอุดมสมบูรณ์อย่างยั่งยืน เป็นสายเลือดใหญ่ของประเทศ เป็นสมบัติอันล้ำค่าที่พระราชทานไว้ให้แก่ชาวไทยทุกคน